เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจาก อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก เรื่องสั้นสยองขวัญตอนที่ สี่สิบสอง ที่มีชื่อตอนว่า ทายาทผีฟ้า หากใครที่ยังไม่เคยได้รับฟังหรือจำเรื่องราวในตอนนั้นไม่ได้ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับ แอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ หลังจากเรื่องราวในครั้งก่อน ที่น้องชายของเราได้ชวนไปนอนที่บ้านยาย แล้วได้เจอกับอะไรบางอย่าง จนทำให้น้องชายของเรากลัวบ้านยายและไม่กล้าไปอีกเลย ส่วนร่างทรงผีฟ้าก็ยังไม่มีใครรับช่วงต่อเช่นกัน แล้วจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง เรามารับฟังกันต่อเลยครับ ทายาทผีฟ้า สัมผัสสยอง หลังจากที่เราทำพิธีเลี้ยงผีเสร็จ พอกลับมา เราก็เจอผีหนักกว่าเดิมอีก แต่ผีฟ้าท่านนี้ก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน เพราะตอนที่เลี้ยงผีฟ้า เราไม่ได้อยู่จนครบกระบวนการเลี้ยงผีทั้งหมด พอเราทำอาหารเสร็จ ด้วยความที่มีธุระจึงรีบกลับบ้าน โดยที่ยายยังไม่ได้สวดมนต์หรือสวดคาถาอะไรสักอย่าง ในขณะที่เรากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เราก็ได้กลิ่นลาบ กลิ่นก้อย และกลิ่นเนื้อวัว ซึ่งปกติเราไม่กินเนื้อวัวอยู่แล้ว แต่พอได้กลิ่นก็รู้สึกเหม็นมาก จนตัวเองนึกแปลกใจว่ากลิ่นมันมาได้ยังไง แต่พอขี่รถมาเรื่อยๆ เราก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ จู่ๆ รถเราก็ดับ ดับแบบไม่รู้สาเหตุ มันดับก่อนถึงสี่แยกไฟแดง เราก็เลยลงไปเข็นรถมอเตอร์ไซค์แอบเข้าข้างทาง ทันใดนั้น ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงสี่แยก มีรถพ่วงเบรกแตกพุ่งมาชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดติดไฟแดงอยู่ ภาพตรงหน้าทำให้เรากลัวมาก และคิดในใจว่า ถ้ารถเราไม่ดับ เราคงเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้เสียชีวิตแน่นอน ไม่นานก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
กูช่วยมึงเองแหละ
เราจึงตอบกลับไป ขอบคุณค่ะ จากนั้นเราก็ลองสตาร์ทรถดูอีกครั้ง รถก็สตาร์ทติดอย่างง่ายดาย ซึ่งเรางงมากว่ารถเราเป็นอะไร ทำไมอยู่ดีๆมันถึงดับ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปได้ไม่นาน น้าของเราก็ป่วย แล้วเราก็ต้องไปดูแลน้าที่บ้านของยาย ซึ่งเราจะนอนที่ชั้นบนของบ้าน เพราะชั้นล่างเรานอนไม่ได้ มันร้อนมาก ในแต่ละวันเราเหนื่อยมาก แถมกว่าจะได้นอนก็ใช้เวลามากเลยทีเดียว เพราะผีฟ้ารำแต่ละทีก็เป็นชั่วโมงเลย จนเราได้โทรคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่เชื่อเรื่องผี เราเลยบอกว่า
มานอนเป็นเพื่อนหน่อย วันนี้ยายกูนอนวัด เลยอยู่กับน้าสองคน แล้วก็อย่าคิดว่าชวนมาลองของนะ ให้คิดว่ามาอยู่เป็นเพื่อนกูก็พอ
มันก็ตอบตกลงที่จะมานอนบ้านยายเรา เราก็พูดต่อว่า
จะนอนชั้นล่างไหม กูจะจัดที่นอนให้
มันก็ตอบว่า
ไม่ไม่ไม่ นอนบนบ้านกับมึงนั่นแหละ
เราก็พยายามพูดกับมันอยู่นาน ว่าให้นอนที่ชั้นล่างเถอะ เดี๋ยวจะเตรียมที่นอนไว้ให้ แต่เพื่อนมันก็ไม่เชื่อ บอกจะไปนอนด้วยกับเราที่ชั้นบน เราก็เลยปล่อยเลยตามเลย พอตกเย็นเพื่อนเราก็มา มันวางของไว้ตรงทางขึ้นบันได แล้วถามเราว่า
มึงอยู่กับน้าสองคนจริงดิ
เราก็ตอบว่าใช่ แต่มันกลับพูดว่า
มึงอำกูเปล่าวะ เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินบนบ้าน
เราก็เลยพามันขึ้นไปชั้นบนของบ้าน แล้วเอาของไปเก็บ มันมองไปรอบๆพร้อมกับพูดว่า
กูคงจะหูฝาดไป สงสัยไม้ลั่นละมั้ง
พอจัดของจัดทุกอย่างเสร็จ เราสองคนก็เดินลงมาทำกับข้าวกินกัน แล้วแยกกันทำธุระส่วนตัว จากนั้นเราก็เดินขึ้นไปบนบ้าน ตอนนั้นเราพูดในใจว่า
วันนี้เพื่อนมานอนบ้านนะ ถ้าเบาได้ก็เบานะ ไม่ออกมาเลยก็คงดี
ไม่นานเพื่อนมันก็เดินตามหลังมา แล้วก็พูดว่า
ยายมึงใช้น้ำยาอะไรถูไม้วะ หอมเหมือนดอกไม้เลย
เราเลยตอบไปว่า
ก็น้ำปกตินี่แหละ ไม่มีดอกไม้หรอก จมูกมึงคงมีปัญหาแล้วล่ะ <laughs>
คืนนั้นเราก็นอนคุยเล่นกัน จนกระทั่งเวลาห้าทุ่มกว่าๆด้วยความง่วงเราก็เลยปิดไฟ แล้วเข้านอนกัน พอนอนไปได้สักพัก จู่ๆเพื่อนมันก็มาจับมือเราแน่นมาก เราเลยหันหน้าไปมองมัน เห็นมันกำลังจ้องเราอยู่ น้ำตาไหลอาบสองแก้มแต่ไม่พูดอะไร เราเลยมองผ่านหน้ามันไปทางด้านหลัง ก็เห็นว่า วันนี้ผีฟ้าไม่ได้มารำแต่มานั่งอยู่ข้างๆ จ้องมองตาเขม็ง พร้อมกับพูดว่า
มันคิดไม่ดี มันมาท้าทาย
เราจึงพูดบอกไปว่า
อย่าถือสาเลยยาย มันแค่ไม่เคยเจอ หนูขอโทษแทนมันด้วย ปล่อยมันเถอะนะ
จากนั้นแกก็ค่อยๆหายไป พร้อมกับเสียงร้องไห้และโวยวายของเพื่อนที่กอดเราอยู่ เธอบอกให้เราเปิดไฟ พอเราไปเปิดไฟ มันก็เก็บของ แล้วจูงมือเราลงไปที่ชั้นล่าง พูดกับเราว่า
ไม่ตามมาแล้วใช่ไหม
เราก็พยักหน้า มันก็บอกว่าให้ไปส่งหน่อย เอารถของมันจอดไว้นี่ก่อนก็ได้ แล้วไปส่งมันที่หอแฟนของมัน เราจึงไปบอกนาว่าจะไปส่งเพื่อนเดี๋ยวเดียวจะกลับ จากนั้นเราก็ไปส่งมัน พอออกมาจากบ้านยายได้สักพัก มันก็พูดว่า
มึงอยู่ได้ยังไงเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยนะ
เราเลยถามไปว่า
มึงไปทำอะไรเขาล่ะ
มันก็เล่าให้เราฟัง ว่าตอนที่มันถามเราเรื่องกลิ่นดอกไม้น่ะ มันมองไปตรงมุมที่บูชาผีฟ้าอยู่ แล้วมันก็คิดในใจว่า ถ้าแน่จริง ถ้ามีจริงก็ออกมาสิ ไม่กลัวหรอกอย่าดีแต่ทำให้ได้กลิ่น พอพูดจบกลิ่นดอกไม้ก็หายไป พอเราปิดไฟได้สักพักมันก็ได้ยินเสียงเพลงมอญ และมีเสียงเหมือนคนเดินอยู่รอบๆมุ้ง มันก็เลยด่าในใจไปว่า
ใครมาเปิดเพลงแบบนี้เวลาแบบนี้วะ ถ้าเจอจะตบให้คว่ำเลย
แล้วมันก็ลืมตาขึ้นมา ก็เจอผู้หญิงแต่งตัวเหมือนนางรำกำลังรำอยู่รอบมุ้ง พร้อมกับเสียงพูดว่า
มึงจะตบกูหรือ
ยื่นหน้าเข้ามาชนมุ้ง มันบอกว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาสวยมากเลย แต่สวยแบบสยอง จากนั้นมันก็ขยับตัวไม่ได้ ได้แต่ร้องไห้กับบีบมือของเราไว้ เราขี่รถฟังมันเล่ามาเรื่อยๆ จนมาถึงหอของแฟนมัน เราก็เลยบอกว่า
พรุ่งนี้ไปขอขมากัน กูบอกกูเตือนมึงแล้ว แต่มึงไม่ฟัง
พอถึงเช้า เราได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ยายฟัง ยายจึงเดินขึ้นไปบนบ้านพร้อมกับดอกไม้ แล้วพูดอะไรสักอย่าง จากนั้นก็หันมาพูดกับเราว่า
แค่ขันห้าก็พอ ถ้าใจเขารับผิดจริงๆ
พอถึงตอนสายๆเพื่อนมันก็มาพร้อมกับแฟนของมัน ยายก็บ่นว่ามันเล็กน้อย แล้วก็พามันขึ้นไปบนบ้านเพื่อขอขมา มันก็เดินไปทั้งทั้งที่สั่นไปทั้งตัว ส่วนเราน่ะเหรอ ไม่ว่าจะทำพิธีกรรมอะไรอยู่ เราจะไม่ยอมอยู่ตรงนั้นด้วยเป็นอันขาด หลังจากเกิดเรื่องนี้ได้สองถึงสามเดือน ยายพ่อแม่เรา ก็มานั่งคุยกัน ยายโทรไปหาพี่สาวของยายแล้วตกลงกันว่า จะให้ผีฟ้าไปอยู่กับพี่สาวของยาย โดยการไหว้และทำพิธี ซึ่งก็เหมือนเดิม เราไม่อยู่ในพิธีนั้น ในวันที่ทำพิธีเราอยู่ที่ทำงาน แต่เรารู้สึกเหมือนกับมีน้ำมาพ่นใส่หน้าตลอดเวลา พอกลับบ้าน แม่ก็เล่าให้ฟังว่าจุดธูปไม่ติด จุดไฟก็ไม่ติด ปักธูปปักเทียนไม่ลง แล้วแม่ก็ได้ยินเสียงคนพูดว่า
กูแค่ยอมไป แต่กูจะรอคนที่กูเลือกเท่านั้น มึงต้องยอม
ยังว่าล่ะ ต่อให้ผีสางเทวดามีฤทธิ์เดชมากแค่ไหน ก็ไม่สู้คำพูดของพ่อแม่ เขาต้องให้พ่อแม่ยินยอมก่อน และตัวเราก็ต้องยินยอมด้วย เขาบอกว่าพอเราอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาจะกลับมาอีก ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาที่ได้เชิญเขาไปอยู่บ้านพี่สาวของยาย จากที่พี่สาวของยายแกแข็งแรงดีแกก็ป่วย ลูกสาวคนโตหรือป้าของเราที่จะรับของต่อจากแม่ของแก ตอนนี้แกเริ่มจะไม่ไหว ป้าบอกว่า ป้าเห็นผีตลอดจนรับไม่ไหว เราก็ได้แต่พูดว่าเดี๋ยวก็ชินไปเอง ตอนนี้เราอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้ว เรารู้สึกเหมือนกับว่า ตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่บ้านยายแล้ว เราก็พยายามใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม และก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า เราจะไม่รับช่วงต่อเป็นผีฟ้าเด็ดขาด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยอมปล่อยเราหรือเปล่า และถ้าหากมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติม เราจะกลับมาเล่าให้ฟังกันอีก แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ เรายังมีเรื่องที่เกิดขึ้นตอนทำงานส่งอาหารมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ วันนั้นตรงกับวันพระ เราได้รับออเดอร์ให้ไปส่งไก่ทอด ซึ่งเป็นไก่ทอดเจ้าดังในตำนาน เขาให้ไปส่งแถวหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น เส้นทางที่ไปส่งจะต้องผ่านสถานปฏิบัติธรรม ในขณะที่เราขี่รถไปเส้นทางนั้นก็เห็นว่า เส้นทางมันเปลี่ยวมาก รอบๆเป็นทุ่งนากับป่า เราจึงตัดสินใจจอดรถเพื่อโทรถามลูกค้าให้แน่ใจว่าเรามาถูกทางไหม เพราะเรามาตาม จี พี เอส ซึ่งบางครั้งก็เชื่อถือไม่ได้ พอถามลูกค้าเสร็จลูกค้าก็บอกว่า เรามาถูกทางแล้ว แต่เราเข้ามาทางด้านหลังซึ่งเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง แล้วลูกค้าก็ถามอีกว่า
เส้นทางนั้นทำไมถึงกล้ามาคะ มันมีทางเข้าอีกทางนะคะ แต่พี่ต้องอ้อมไปไกลหน่อย
เราก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าไปถึงจุดหมายได้เหมือนกัน แล้วลูกค้าก็พูดขึ้นมาอีกว่า
ขี่รถดีๆนะพี่ บิดได้บิดเลย
เราก็แอบงงนิดหน่อย ว่าทำไมลูกค้าถึงพูดแบบนั้น แต่ก็คิดว่าคงจะมาละมั้ง แต่เราก็ทะเลาะกับหมาทุกวันอยู่แล้ว จากนั้นเราก็ขี่รถเดินทางต่อ พอเราขี่มาได้อีกสักพักก็เจอรั้วสีขาวซึ่งยาวมาก ที่ข้างรั้ว เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอขี่เข้าไปไกลๆอากาศมันก็เริ่มหนาวขึ้นอย่างผิดปกติ เราเลยรู้ว่าโดนเข้าแล้ว เลยพยายามทำเป็นมองไม่เห็น แหกปากร้องเพลงเปิดเสียงเพลงที่หูฟังให้ดังขึ้นจนสุด แล้วก็ขี่ผ่านไป แต่สักพักก็มีเสียง ตึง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  เหมือนมีคนวิ่งตามหลังเรามา แต่เราก็ไม่ได้บิดหนีขี่ปกติ ตอนนั้นเราใจสั่นมากกลัวเขาจะรู้ว่าเราเห็น ไม่นานนักก็มีเสียงคนพูดเบาๆที่ข้างหูว่า
เห็นเหรอ เห็นเหรอ มึงเห็นกูใช่ไหม
เสียงนั้นมันดังมากจนเราหันไปมองที่กระจก แล้วเราก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะเขาอยู่ห่างเราแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเอง เธอคนนั้นใส่ชุดคลุมท้องสีฟ้าอ่อน มีเลือดเปื้อนที่ชายกระโปรง แต่เราก็ไม่ได้ตอบอะไร เธอคนนั้นเอามือจับที่ท้องของตัวเอง แล้วก็ตะโกนมาอีกว่า
ลูก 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 ลูกกูอยู่ไหน ลูก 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 ลูกกูอยู่ไหน
ไม่เห็นแบบนั้น เราก็ได้แต่คิดถึงพ่อกับแม่ขอให้ช่วยลูกด้วย จากนั้นเราก็บิดรถสุดคันเร่งจนเลยบ้านลูกค้าไปเลย ลูกค้าต้องโทรตามหาเราอีก พอเราย้อนกลับมาและไปถึงบ้านลูกค้า เราก็ถามลูกค้า ลูกค้าจึงเล่าให้เราฟังว่า ผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นคนต่างถิ่น มาอยู่กับสามีที่บ้านพักแถวนี้ จนมีอยู่วันหนึ่ง เธอทะเลาะกับสามี ก็เลยเดินหนีออกจากบ้านไปข้างรั้วในบริเวณที่เราเจอเธอนั่นแหละ ซึ่งบริเวณนั้นในตอนกลางคืนจะมืดมาก ในขณะที่เธอเดินอยู่ ก็มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เมาขับรถผ่านมาชนเธอแล้วหนีไป กว่าจะมีคนมาพบเจอเธอก็ตอนเช้าแล้ว ส่วนสามีของเธอก็ไปทำงานต่างพื้นที่ จึงให้ญาติญาติมาจัดการศพ ซึ่งคนทางอีสานเขาจะแยกแม่ลูกออกจากกัน คือผ่าท้องเอาลูกออกแล้วเอาไปทำพิธีพร้อมกัน หลังจากนั้นก็มีคนเจอเธออยู่บ่อยๆ แต่หนักสุดก็คงจะเป็นเรานี่แหละ เพราะโดยปกติเธอจะแค่โบกรถ แล้วลงรถบริเวณบ้านพักคนที่ให้ขึ้นรถ บางคนก็จะได้กลิ่นคาวเลือด และมีเลือดติดตามเสื้อผ้าเท่านั้นเอง พอเล่าจบลูกค้าก็ถามเราว่า
แล้วพี่จะกลับทางเดิมหรือเปล่า หรือจะออกอีกทางหนึ่ง
ถึงแม้ในใจเราจะคิดสงสารเธอแต่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน ขอกลับออกอีกทางจะดีกว่า หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง